อู้ มาในคอนเซ็ปต์ต้องรอดเพราะว่าเราจะไปดู
เขมจิราต้องรอด EP ที่
9 นี่ของกงของกินนี่คือจัดมาเรียบร้อยแล้วจากเบอร์เกอร์คิง
9 อ๋อ อ่า
สปอนเซอร์ยังไม่เข้านะ นี่แต่ว่าจะมาก็ได้นะครับ
อืม
นี่เธอของเธอเป็นไร
ของเราก็เป็นเบอร์เกอร์คิงครับ
แล้วก็อันเนี้ยเธอไปจัดมาให้ฉันเขาวางแผนจะให้กินน้ำหวาน แต่มันเลิศอันนี้อ่านว่าแบรนด์อะไร ใครอ่านว่าแบรนด์อะไรเนี้ย
มิก มิกชื่อมิก มิกอาร์มิกอีช
ฉันอ่านว่ามีชู
มิกอีช มิชู
แต่เห็นมีน้องพูดว่ามีสวย
มิสวี
มีสวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
นี่มันอร่อยมากอ่ะมันมีอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
อ่าฮะ
บุบบุบ ไม่เสียเวลาไปดูเถอะ
ได้ไปดูกันนะครับ เขมจิราต้องรอด
ไปกันเลย
เนี่ย ยายเอาขนมมาฝากพ่อครูด้วย คราวนี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด
โอ้ย
เธอว่ายายตายไปยังหรือว่าแค่นอนเสีย
ตายไปแล้วตายไปแล้วนี่ไง Happy Birthday ยายเนี่ย